เคล็ดลับแห่งชัยชนะ คุณชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ไหม สำหรับฉัน บางเรื่องสร้างแรงบันดาลใจให้กับฉันได้มากจริงๆ เหมือนหนังเหล่านั้นกำลังสื่อสารกับเราและบอกกับเราว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ แม้ว่าฮีโร่เหล่านั้นจะถูกศัตรูบดขยี้อย่างหนัก แต่ชัยชนะก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมอย่างที่เราคิด แต่สิ่งที่ต่างจากซูเปอร์ฮีโร่ก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีพลังเหนือมนุษย์ เพื่อเอาชนะสถานการณ์ของคุณ เพราะคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณมีพลังวิเศษอยู่ในมือที่สามารถนำคุณไปสู่ชัยชนะได้ เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละ เป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสี่ ความเชื่อของคุณที่มีในพระเจ้าผู้ทรงกระทำได้ทุกสิ่งนั้น เพียงพอแล้วที่จะเอาชนะความหดหู่ เอาชนะคำกล่าวโทษจากมาร เอาชนะความท้อแท้และความกลัว และเอาชนะทุกสิ่งที่ขัดขวางแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ เพราะคุณเป็นลูกของพระเจ้า คุณมีชัยแล้วเหนือโลก จงประกาศมันออกมา ร้องเพลงแห่งชัยชนะนี้เหนือชีวิตของคุณ เพราะศัตรูคือผู้โกหกที่ต้องการทำลายคุณ แต่องค์พระผู้สถิตในคุณทรงยิ่งใหญ่กว่า และทรงชนะสงครามนี้แทนคุณแล้ว อย่าให้มารมาหลอกคุณว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ความเชื่อของคุณทำให้คุณเป็นผู้มีชัย นี่แหละคือพลังที่พระเจ้าทรงวางไว้ในตัวคุณ และวันนี้พระองค์กำลังทรงฟื้นฟูพลังนั้นในคุณอีกครั้ง คุณคือการอัศจรรย์